เราต่อไปพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะกับโครงการที่น่าสนใจ 365 วันนครสวรรค์ขับขี่ปลอดภัยจะปลอดภัยอุ่นใจอย่างไรกันบ้างไปติดตามกันค่ะ ทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านจุมพจน์วัฒนฉัตรสิริค่ะเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ 365 วันนครสวรรค์ขับขี่ปลอดภัยโดยมีทางด้านของท่านในอำเภอก้าวเลี้ยวนะคะท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมงานค่ะตามที่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดนครสวรรค์ได้มีการกำหนดให้มีวาระสำคัญของจังหวัด 365 วันนครสวรรค์ขับขี่ปลอดภัยโดยทางด้านของจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ให้ทุกภาคส่วนรณรงค์ป้องกันในการลดอุบัติเหตุทางท้องถนนตลอดทั้งปีไม่ใช่แค่เฉพาะช่วงเทศกาลเท่านั้นและกำหนดให้ทุกพื้นที่มีมาตรการในการสวมหมวกกันน็อกแบบ 100% เน้นย้ำหน่วยงานราชการข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน ผู้นำองค์กรผู้นำชุมชนต้องปฏิบัติตัวเองเป็นตัวอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามวินัยจราจรและก็อยู่ภายใต้กฎหมายโดยเฉพาะการสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่ท่านเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์และก็มีเป้าหมายนะคะในการลดอัตราผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางท้องถนนให้เหลือ 12 คนต่อประชากรแสนคนภายในปี 2570 นี้ค่ะโดยข้อมูลตลอดทั้งปี 2565 นะคะก็ระบุเอาไว้นะคะว่ามียอดจำนวนผู้เสียชีวิตของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย300 รายอยู่ในพื้นที่อำเภอก้าวเลี้ยวเนี่ย17 รายคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 50.16 ต่อประชากรแสนรายสูงกว่าเป้าหมาย 24.09 ต่อประชากรแสนรายนะคะในข้อมูลของปี 2566 ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายน 2566 รวม 4 เดือนอำเภอก้าวเลี้ยวแห่งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุอีกต่อไปค่ะ
การป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียนะครับจากการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยนะครับก็ต้องมีความร่วมมือทุกภาคส่วนช่วยดูแลกัน แต่ที่สำคัญที่สุดคือคนในครอบครัวและคนที่ใกล้ชิด
ใช่
ในการผลักดันมาตรการต่างๆ เหล่านี้เองเป็นมาตรการภาครัฐเขาเรียกว่าเป็นกฎสังคมที่เราสร้างขึ้นเพื่อลดอุบัติเหตุ นั่นไม่ใช่ใคร เพราะตัวของท่านเองในการเรียกว่ารักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่นด้วย
ใช่